ผมว่าด้วยความปรากฏของพี่อะมันสวยอยู่แล้วแหละแต่อะไรอะพี่ทำไมมันถึงแบบมีงานมาขนาดแบบโป้งโป้งโป้ง
พี่ว่านะพี่เคยคิดเหมือนกันว่ามันมีพี่แอนซิเลียมอะไรใครสวยกว่าพี่เยอะแยะนะตอนนั้นแล้วเป็นรุ่นพี่พี่เราดังมาก่อนด้วยอะไรเงี้ยพี่ว่าพี่น่าจะเป็นนางเอกยุค นั้นที่กล้าเล่นแหกกฎอะไรที่เขาไม่เล่นกันนะเช่นสมมตินะตอนนั้นมีเรื่องสองนารีต่อจากเรื่องเพิงบุญเนี่ย พี่ต้องเล่นสองนารีซึ่งเป็นฮิสทีเรียเป็นฝาแฝดเล่นเป็นสองตัวอีกตัวนึงเป็นคนดีอีกตัวนึงเป็นผู้หญิงที่ขาดความรักแล้วต้องกินผู้ชายอย่างเช่นไปสนามบาสเนี่ยก็ต้องไปจอดรถรอเพื่อจะกินผู้ชายทั้งสนามบาสอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีความฮิสทีเรียมีความต้องการทางเพศเรื่องนี้เคยติดต่อให้นางเอกดังท่านหนึ่งเขาไม่มีใครกล้ารับ มันเลยส้มหล่นมาหาพี่เพราะพี่ก็พร้อมตายอยู่แล้วไงเพราะเรายังไม่มีต้นทุนอะไรที่หนาแน่นเข้าใจป่ะเล่นไปมันก็ไม่เสียหายหรอกเพราะเรายังไม่ได้ดังมากอะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่าหมายถึงตอนมาช่อง3แล้วนะคะก็เลยแบบเล่นพอเล่นกลายเป็นแบบมันเป็นปรากฏการณ์ใหม่ในตอนนั้นที่คนแบบนางเอกจะมาเล่นเป็นแบบกินผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยคือพี่ก็เล่นมาแล้วมันก็เลยทำให้แบบว่า พี่ก็เลยโชคดีว่าเหมือนคล้ายๆพี่ได้เจอข้อสอบแรงๆยากๆพี่ก็เลยไปได้ค่อนข้างเร็ว
ยากๆมาก่อน